สวัสดีค่ะ เช้าเช้าแบบนี้นะคะเพิ่งตื่นหรือว่ายังไม่นอนคะอ่ะถ้าใครยังไม่นอนกดหนึ่ง <laughs> เขาจะกดกันยังไง ยินดีต้อนรับสู่รายการหนูช่วยได้นะคะ รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจวัยอิสระค่ะ ซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยทิวเชื่อว่าหลายคนอาจจะเพิ่งตื่น หลายคนอาจจะยังไม่ได้นอนสำหรับใครที่มีปัญหานอนไม่หลับต้องเปิดฟังวันนี้เลยเปิดแช่ไว้เลยนะคะ ช่องเจ็ดวันนี้นะคะ ยังอยู่กับคุณหมออุ้ยอ้ายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาด้านแผนไทยโดยเฉพาะถามคุณหมอกันดีกว่าว่า
สวัสดี
ทุกวันนี้คุณหมอมีหลายคนที่เจอปัญหานอนไม่หลับกระสับกระส่าย
อืม
นอนไม่ได้ใจหายมาหลายสิบ <laughs> ยิงใส่จังหวะก็คือมาเป็นเพลง
อืม
สาเหตุก่อนดีกว่าเป็นเพราะอะไรคะ
สามชาติเลย โหถ้าพูดถึงเรื่องสาเหตุนะได้หลากหลายมากๆนอนไม่หลับความเครียดปัจจัยรบกวนต่างๆแสงเสียงกลิ่น
อืม อืม
มีผลกับการนอนทั้งหมดเลยบางคนมีโรคประจำตัวหรือบางคนมีภาวะความเครียดความวิตกกังวลส่งผลกับการนอนทั้งหมดเลยค่ะ
อืม งั้นทิวว่าใช่แล้วล่ะ ถ้าที่คุณหมอพูดพูดขึ้นมา ความเครียด แสง สี กลิ่นสภาวะอารมณ์ของเรา
อืม
ทิวเนี่ยเป็นคนที่ถ้าจะนอนจะต้องมืดตึ๊ด คือมืดสนิท
อืม
แล้วห้ามมีเสียงอะไรเลย แล้วกลิ่นแปลกไปก็ไม่ได้ <laughs> กลิ่นต้องหอม กลิ่นต้องดี
อืม
เออ แล้วก็มีเสียงดังชงเชงนอนไม่หลับ อ่า ต้องเงียบ
อืม
แล้วก็ บางทีก็เครียดคิดมาก ทิวก็จะนอนไม่หลับอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือใช่เลย เข้าเข้าแก๊ป
ใช่ ใช่เลยเข้าแก๊ปเลย
เต็ม steam ทุกข้อเลยนะ
เต็ม steam แต่ว่าต้องดูก่อนค่ะว่านอนไม่หลับแบบไหนนอนไม่หลับนี้ถ้าแบ่งตามระยะเวลาก็คือมีประมาณสามก็คือหนึ่งกว่าจะหลับใช้เวลานาน
ค่ะ อืม อืม อืม
สอง หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นเข้าห้องน้ำบ้างลุกมานู่นนี่นั่นบ้างและสามก็คือตื่นก่อนเวลา
อืม อ่าอันนี้เจอเจอทุกเหตุการณ์
อืม
โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุเริ่มจะเยอะ
อืม
กลางคืนอาจจะตื่นมากลางดึกหลับหลับตื่นตื่นหลับเป็นช่วงช่วงหรืออาจจะตื่นก่อนเวลา
อืม อ่าบางท่านก็จะมีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวใช่ไหมคะอย่างเช่นเบาหวานเนี้ยต้องตอนกลางคืนเนี้ยค่ะก็จะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าปกติ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเนี้ยก็แก้จากอ่าก่อนจะนอนสักสองสามชั่วโมงงดการดื่มน้ำค่ะช่วยได้แต่ว่าอ่าการเข้าอ่าห้องน้ำหรือว่าปัสสาวะบ่อยๆของเบาหวานก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่
ค่ะ อืม อื ม
ถ้าตื่นมาแล้วมีอาการอ่อนเพลีย อ่าทุกเคสเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือว่าอื่นๆก็ตาม
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาเรื่องการนอนสัปดาห์สามครั้งอย่างต่ำนอนไม่หลับมีปัญหาการนอนติดต่อกันสักสามเดือน
อืม
อันนี้ก็เริ่มน่าเป็นห่วงนะคะ
อืม คำว่านอนไม่หลับเนี่ยมันหมายถึงยังไงคะคุณหมอมันถึงเรียกว่านอนไม่หลับ หลายๆคนที่พูดกันนอนไม่หลับนอนไม่หลับ
อืม อย่างที่หนูบอกไปนะคะอ่าที่แบ่งเป็นสามส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหลับกว่าจะหลับใช้เวลานานสองหลับหลับตื่นตื่น
อืม อืม
สามตื่นเร็วกว่าปกติอันนี้
อันนี้เขาเรียกว่านอนไม่หลับหมดเลย
ใช่เรียกเป็นภาวะนอนไม่หลับทั้งสามอย่างเลย
อ๋อ
หรือว่าถ้าแบ่งเป็นตามระยะเวลาที่เกิดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นแค่บางช่วงหรือช่วงนั้นอาจจะมีความเครียด หรืออาจจะมีแรงกดดัน
ค่ะ
หรืออาจจะเพลียร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ หลับหลับตื่นตื่นได้เป็นแค่นานๆเป็นที
อืม
แต่ถ้าคนที่เป็นเรื้อรังก็จะเป็นอ่าอย่างต่ำสามครั้งต่อสัปดาห์ติดต่อกันสามเดือน
อืม
อันนี้
อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นของภาวะเรื้อรังแล้ว
สาม สามครั้งต่อสัปดาห์ติดต่อกันสามเดือน หมายถึงอันนี้นอนไม่หลับเรื้อรัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการนอนไม่หลับเรื้อรัง
อันตรายแล้ว แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเลยคุณหมอ เราต้องค่อยๆอธิบายทีละอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆอธิบายทีละอย่างไป
ค่ะ เอาอย่างอย่างไหนก่อนดี เอาอย่างเบสิกสุด
อ่าอย่างเบสิกสุดก็คือนอนหลับยากใช้เวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่หลับ
หลับยาก ยกมือเลย <laughs> หลับยากใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะหลับ
อ่างั้นนี่ต้องดูอย่างนี้ก่อนว่าก่อนจะนอนนะคะ เล่นโทรศัพท์มือถือกันหรือเปล่า
เล่นค่ะ
<laughs> จริงๆตัวแสงสีฟ้าเองนะคะ
ค่ะ
เป็นตัวที่กระตุ้นทำให้สมองเนี่ยตื่นตัว
อืม
มันก็จะไม่เหมาะกับการนอน ก่อนจะนอนสักชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยก็งดการเล่นโทรศัพท์ตัวนี้ก็จะช่วยนอนหลับได้
ค่ะ
อ่าคือจริงๆแล้วอะค่ะ เรื่องนี้แก้ไม่ยากแต่ต้องดูว่าเกิดจากอะไร
อืม
ความเครียดข้อบ่าไหล่ตึง
อ๋อ ตึงค่ะ ตึงเครียดด้วยตึงด้วยไหลไปไม่ดี
เลือดไหลเวียนไม่ดี อืม <laughs>
โอ้ยทำไมทิวตรงทุกลิตรเลยอ่ะคุณหมอเช็คมาก็ไม่แปลก
อืม
แต่ว่ามีวิธีเนาะคุณหมอเนาะ
อ่ามีวิธีแก้
มีวิธีเนาะ อ่ะ เราจะแก้กันยังไงนะ ให้เรานอนหลับสบายในทุกๆคืน ไม่นอนหลับยากกระสับกระส่ายอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมายจะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้องถิ่น
จะแอวในภาคใดก็ตามเฮาคือเมืองสยามปกคลุมทั้งแผ่นดิน วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
มันเป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่ รสชาติที่กำลังหายไป ให้ฟ้ากลับมาไวๆให้โรคหับรู้
รสชาติที่หายไป
จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย
อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน
อาการนอนไม่หลับคุณหมอได้บอกไปแล้วว่ามันมีหลายแบบนะมีหลายระดับแล้วก็มีหลายสาเหตุมากๆนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเบื้องต้นแบบเบสิกเลยคือ นอนหลับยาก
อืม
อย่างแรกคือคุณเล่นโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า แสงสีฟ้าทำให้ตื่นตัว
<laughs> ใช่
ยังไงต่อคะคุณหมอ
ค่ะอ่าเล่นโทรศัพท์นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลคอบ่าไหล่เป็นกันไหมคะแบบว่าก่อนจะนอนเนี่ยคิดมากคิดฟุ้งคิดไปคิดเครียดเรื่องอนาคตอดีตปัจจุบันเข้ามา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> เออ
ตัวนี้ก็มีผลเรื่อง
ใช่ พยากรณ์ชีวิตตัวเอง
ใช่ ก็จะมีผลกับการนอนหลับหรือว่าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเปิดไฟนอนเนี่ยไหมก็จะทำให้หลับไม่สนิท
<laughs> ค่ะ อืม อืม อ่า
หรือว่าเป็นเรื่องของกลิ่นหรือว่าอุณหภูมิไม่เหมาะสมการที่จะทำให้ร่างกายหลับก็จะยาก
อืม อืมเออจริงด้วยเออจริงทิวนี่หนาวไปก็ไม่ได้ร้อนไปก็ไม่ได้ดูเป็นคนเรื่องมากเหมือนกันเนี่ย
อืม เป็นเรื่องปกติของร่างกายค่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่จริงๆพอตกกลางคืนแล้วอากาศมันจะค่อนข้างเย็นนะคะถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเย็นหน่อยร่างกายมันก็จะอ๋อรู้แล้วว่าอ๋อถึงเวลานอนละ
อืม อืม อื
เนี่ยค่ะก็จะหลับได้ง่ายแต่ถ้าแบบร้อนอบอ้าวหน่อยก็จะทำให้หลับได้ยากด้วย
ม อืมอันนี้แบบเบสิกง่ายๆมันคือ การรบกวนจากสิ่งรอบข้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอันต่อไปกันดีกว่าอันต่อไปที่หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นตัวนี้จะเกิดจากส่วนใหญ่จะเป็นโรคประจำตัวมากกว่า
อืม ค่ะ โรคประจำตัว
โรคประจำตัวส่วนใหญ่เบาหวานอะไรเงี้ยค่ะที่ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำทุกกลางดึกขึ้นอยู่กับการทานน้ำด้วยโรคประจำตัวหรือแม้กระทั่งปัจจัยรบกวนต่างๆรอบบริเวณนั้นอาจจะเสียงดัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาหรือบางคนเป็นตะคริว
ค่ะ อืม
ตอนกลางดึกอยู่ๆก็ตะคริวขึ้นแล้วก็สะดุ้งตื่นมากลางดึก
อืม อืม อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับสภาวะสภาพร่างกาย
อืม ใช่ค่ะเกี่ยวกับสภาพร่างกายที่เป็นเป็นตะคริวทำให้สะดุ้งตื่นกลางดึกได้แล้วก็อันที่สามก็คือคนที่ตื่นเร็วกว่าปกติ
ค่ะ ตื่นเร็วกว่าปกติ
อืมส่วนปัจจัยเนี้ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากความเครียดความวิตกกังวล
อืม ทิวเคยเป็น ปกติเป็นคนหลับยากอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้คือมีอยู่ช่วงหนึ่งเครียด เครียดมาก มันมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอะแล้วมันแบบโหมันฝังอยู่ในสมองเลย
อืม
มันเสียใจหนักมาก
อืม
สะดุ้งตื่นเป็นเวลาแบบตีห้าในทุกวัน
อืม
ทุกวันเลยอะตีห้าแบบตื่นโดยที่นาฬิกาไม่ได้ตั้งเวลานั้นไว้ ตั้งสายกว่านั้น แต่ร่างกายมันตื่นขึ้นมาเอง มันเป็นมันเป็นเพราะสภาพจิตใจมันเครียดเกินเนาะ
อืม อ่าความเครียดก็มีผลแต่ว่าถ้าตื่นตีห้าทุกวันเป็นประจำหรือว่าตื่นช่วงเวลานั้นเป็นประจำแล้วร่างกายมันปรับตัวชินแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ต้องดูว่าหลังตื่นนอนมีอาการวิงเวียนหรือว่าอ่อนเพลียไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อ
ใช่ถ้ามีอาการอ่อนเพลียหรือว่าวิงเวียนอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดจากการที่เราอาจจะพักผ่อนไม่พอตื่นมาแล้วไม่สดชื่นเนี่ยค่ะ
ืม อ๋อ อ่ะแล้วแต่ละวิธีเราจะต้องแก้กันยังไงดีคะคุณหมอ
อืมอ่าแต่ละวิธีนะคะเริ่มจากปรับเปลี่ยนจากสาเหตุถ้าบางคนที่สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเสียงดังหรือว่า
ค่ะ ค่ะ มัน noise มันรบกวนอ่ะเออ
บริเวณห้อง ใช่ แล้วก็แบบอุณหภูมิเย็นไปร้อนไปไม่คงที่หรือว่าเป็นเรื่องของกลิ่นก็มีผลกับการนอนถ้าปรับตรงเนี้ยก็จะช่วยได้ถ้าเป็นเรื่องของความเครียดก็อาจจะต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อทำสมาธิก่อนนอนก็จะช่วยทำให้หลับได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อันนี้ ที่ ติวมีคลิปยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่คุณหมอเคยสอนเอาไว้
ค่ะ
สามารถไปย้อนดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะ Seven Star Studio นะคะ พิมพ์เข้าไปรายการหนูช่วยได้ ใครหาไม่เจอเนี่ยเข้าไลน์กลุ่มมาสแกน คิว อาร์ Code เข้ามา เดี๋ยวที่ริบส่งคลิปให้ค่ะ
แต่อันนี้รับรองว่าหลับสนิทแน่นอนเพราะว่ากว่าจะยืดเสร็จก็คือเหนื่อยแล้วก็หลับไปเลย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เรายืดแล้วมันผ่อนคลายนะคะ คือกล้ามเนื้อเราได้ยืดหยุ่นด้วยเลือดไห่ลเวียนด้วยได้ฝึกหายใจด้วยที่คุณหมอสอนดีมากเลยคลิปนี้ดีมากจริง
ใช่ ใช ใช่ ใช่ก็จะเป็นการผ่อนคลายทั้งกล้ามเนื้อด้วยให้เหมาะกับการนอนแล้วก็ผ่อนคลายจิตใจทำให้จิตใจสงบขึ้นก็จะเหมาะกับการนอนได้มากขึ้น
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อื มอ่ะเรื่องของการยืดเหยียดเนาะผ่อนคลายความเครียดด้วยการยืดเหยียด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องกลิ่นเรื่องกลิ่นเนี่ยที่เรียบถามหน่อยว่าเดี๋ยวนี้เขาจะอ่ะอย่างที่ตลาดสมุนไพรพรีเมียมก็จะมีที่วางว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำมันหอมระเหยที่เอาไว้ทาหมอนเอาไว้หยอดใส่ผ้านั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยได้ไหมคะ
อ่า น้ำมันหอมระเหยอื ม ใช่ ตัว ช่วยได้ค่ะตัวนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการช่วยเรื่องการนอนหลับนะคะเรื่องของกลิ่นน้ำมันหอมระเหยต่างๆตัวนี้จะช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายรีแลกซ์แล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ทำให้หลับได้ง่ายขึ้นหรือว่าจะเป็น
อ่า
เรื่องของชาชง
ค่ะชา
ตัวนี้ก็ดื่มก่อนนอนตัวนี้ก็ช่วยทำให้นอนหลับได้ดี
อาการนอนไม่หลับปัญหาระดับชาติที่หลายๆคนพบเจอคุณหมอก็ได้พูดไปเยอะแล้วเนาะถึงสาเหตุนะคะใครที่ฟังไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Seven Star Studio นะคะอ่ะคุณหมอคุณหมอเรื่องพูดค้างไว้เรื่องของชา
อ่าเรื่องของชาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าตัวช่วยในเรื่องการนอนหลับของแผนไทยก็จะมีเรื่อง อโรมาน้ำมันหอมระเหยใช่ไหมคะแล้วก็ชาชงตัวชาชงนี้ก็มีหลายตัวแต่ที่อ่าทุกคนจะรู้จักกันดีในเรื่องของการนอนหลับก็จะเป็นตัวของกัญชา
อืม อืม กัญชา
กัญชา
กัญชายังไงคะคุณหมอ
ใช่ จริงๆในการรักษาเนี่ยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรังหรือมีอาการเจ็บป่วยจนนอนไม่ได้จะมีเป็นน้ำมันกัญชา
อืม อืม
อ่าอันนี้สำหรับเคสที่ป่วยละอันนี้ต้องจ่ายโดยคุณหมอ
อืมอันนี้หนักเลย
แต่ อันนี้หนักเลยแต่ว่าถ้าเป็นไม่รุนแรงมากอาจจะแค่อยากให้แบบอ๋อร่างกายรีแลกซ์ผ่อนคลายตัวก็เป็นใบ
อืม อืม พลังใบเหรอคะ
ใบ ใบค่ะใบของกัญชาใบของกัญชง ตัวนี้ทำให้ร่างกายผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ได้
ค่ะ อื
ลดความเครียดลดความวิตกกังวลได้ค่ะ
ม อืมอ่าถ้าไม่ใช่กัญชาเป็นอย่างอื่นเช่นชาคาโมไมล์อะไรอย่างนี้
ได้ค่ะชาคาโมไมล์ก็ได้เลยช่วยเรื่องนอนหลับได้ดี
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นพวกลาเวนเดอร์ยูคาลิปตัสคาโมไมล์ตัวนี้ช่วยเรื่องนอนหลับได้ค่ะก็คือตัวน้ำมันหอมระเหยพวกนี้จะทำให้ร่างกายผ่อนคลายจิตใจสงบมากขึ้น
อืม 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 ใช่
ก็จะเหมาะกับการนอนได้ดี
โอ้ยทิวทิวมีมีคนสนใจเยอะด้วยไอตัว
อืม
น้ำมันหอมระเหยเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ทิวยังให้คุณแม่ไปใช้อยู่เลยสำหรับการช่วยผ่อนคลายก่อนนอน
อืม ค่ะ
ทีนี้เรื่องชาคุณหมออย่างชา คาโมไมล์อะไรแบบนี้
ค่ะ
เววิธีการกินคือต้องกินช่วงเวลาไหนกินยังไงคะ
อ๋อคาโมไมล์ทานก่อนนอนได้ค่ะ
ทานก่อนนอนได้
ใช่หรือว่าเป็นตัวยาหอมเอง
ยาหอมก็ช่วยได้อันนี้อย่างยาหอมอันนี้
ก็ทานได้ อ่ายาหอมอ่าอัน <laughs> อย่างตัวยาหอมนะคะ ตัวนี้ก็ชงก่อนนอนทำให้นอนหลับได้ดีค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่า
ค่ะ
บางคนมีปัญหาคือเลือดลมไหลเวียนไม่ดีก็ทำให้หลับหลับตื่นตื่นได้
อืม
ตัวยาหอมเนี่ยจะทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น การทำงานของระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้หลับได้ดีขึ้นลึกขึ้นไม่หลับหลับตื่นตื่นค่ะ
อืม อืมอุ๊ยยาหอมนี่สารพัดประโยชน์นะคือใครที่นอนไม่หลับเนี่ยลองเอาไปปรับดูนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคุณนอนไม่หลับอาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมหรือเปล่าเล่นมือถือโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
คิดมากวิตกกังวลคิดอยู่นั่นแหละอาสภาพอากาศสภาพแวดล้อมเสียงดังรบกวนไม่เหมาะสมต่อการนอนนะคะหรือใครที่อ่ะนอนไม่หลับอีกลองทานยาหอมดูก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าฉันจะเป็นโรคร้ายแรงอะไรเนาะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
มันการนอนไม่หลับอาจจะไม่เกี่ยวกับ มันบางคนอาจจะคิดมากเกินบางทีจากที่
ได้ อ่าเครียดแบบว่าปัญหาสุขภาพว่าเครียดนอน่ไม่หลับก็นอนไม่หลับยิ่งกว่าเดิมอีก
เออ ใช หนักกว่าเดิมอีกสุขภาพแย่กว่าเดิม
<laughs> หนักกว่าเดิมใช่ค่ะคือการพักผ่อนน่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าร่างกายมันจะได้พักผ่อนแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายซ่อมแซมร่างกายส่วนต่างๆอะค่ะก็คือเป็นการพักร่างกาย
อืม
reset เพื่อที่จะเริ่มต้นวันใหม่
อื
ดังนั้นการพักผ่อนก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ
ม ใช่เพราะว่ามันซ่อมแซมร่างกายของเราเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อย่างการทานยาหอมเนี่ยค่ะคุณหมอต้องทานยังไงคะอย่างทานเพื่อจะให้ผ่อนคลายก่อนนอนเนี่ย
อืม ถ้าทานยาหอมใช่ไหมคะถ้าอยากจะช่วยเรื่องนอนหลับเนี่ยยาหอมชงทานก่อนนอนได้เลยค่ะ
อืม อืม
ก็จะช่วยทำให้เออเลือดไหลเวียนดีขึ้นสงบขึ้นค่ะขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยที่ทำให้เรานอนหลับอะเกิดจากอะไรแล้วเราไปลดต้นเหตุตรงนั้น อ่าก็จะทำให้การนอนหลับดีขึ้นแต่ว่าบางคนที่หาสาเหตุไม่เจอ
อืม
เนี่ยฉันก็ทำทุกอย่างเลยแต่ฉันก็ยังมีอาการนอนไม่หลับอยู่ทำยังไงดีอันนี้ควรจะปรึกษาคุณหมอนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม
อืมปรึกษาคุณหมอเพื่อที่จะได้ดูว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เรามีอาการนอนไม่หลับอะค่ะเกิดจากอะไรบางคนเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวก็มีบางคนเกิดจากทานยาบางตัวแล้วเป็นผลข้างเคียง
อืม อืมใช่
ทำให้นอนไม่หลับก็มีดังนั้นเราควรที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะถ้าอาการเป็นหนักๆเป็นโหสัปดาห์หนึ่งนี่นอนไม่หลับไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไปปรึกษาคุณหมอแพทย์แผนไทยหรือว่าไปปรึกษากับคุณหมอแผนปัจจุบันได้เลยนะคะ
อืมเกี่ยวกับอาหารการกินไหมคะคุณหมอ
อาหารการกิน
อืม
ส่วนใหญ่จะเกิดจากอุณหภูมิในร่างกายมากกว่าค่ะสังเกตถ้าวันไหนเรากินอาหารที่รสร้อนค่อนข้างเยอะวันนั้นจะทำให้เรานอนหลับยากได้หรือว่าสะดุ้งตื่นกลางดึกได้เพราะว่าความร้อนในร่างกายสูง
อืม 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 แล้วมีอาหารอะไรที่แบบกินแล้วช่วยให้นอนหลับง่ายไหมมีเกี่ยวไหมคะมันเชื่อมโยงกันได้ไหม
ก็จะเป็นตัว อ่าสมุนไพรรสขมอย่างพวกมะระ
อืม อืม
พวกอ่าแกงขี้เหล็กหรือว่าเป็นพวกสะเดาอย่างเงี้ยค่ะก็คือหรือว่าผักรสขมต่างๆตัวเนี้ยจริงๆมันช่วยเรื่องการนอนหลับอยู่แล้วช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยแต่ก็ต้องระวังสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม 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 อืม
ทานมะระเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ความดันตกได้
อาใช่คือทั้งนี้ทั้งนั้นความดันสูงนี้ต้องระวังในในทุกด้านแหละไม่ว่าจะยาหอมหรือจะอะไรก็ตามความดันสูงนี่หยุดกินยาไม่ได้ด้วยนะถ้าแพทย์ให้ทานก็ต้องทานสม่ำเสมอนะคะอันนี้ก็คือสำคัญควรจะไปพบแพทย์ดีกว่าถ้าเกิดมีปัญหานอนไม่หลับร่วมด้วยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการนอนไม่หลับเบื้องต้นใครที่อยากจะถามคุณหมอเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถถามเข้ามาได้นะคะผ่าน
ค่ะ
ไลน์หนูช่วยได้นะคะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเป็นสมาชิก ไลน์กลุ่มมาพูดคุยกับเพื่อนๆได้ฟรีนะคะหรืออยากจะไปเจอคุณหมอก็ได้คุณหมออยู่ที่ Paradise Park ชั้นสามนะคะที่ตลาดสมุนไพรพรีเมียมค่ะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์สมุนไพรเยอะแยะไปหมดเลยคุณหมอก็จะไปอยู่ดูแลคนไข้ทำหัตถการให้นะคะก็คือมีการนวดตามแบบฉบับของแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะเลยค่ะและสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ แอดไลน์ Seven Star Shop ได้เลยค่ะ เพราะเรารวบรวมผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ รวมถึงมีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำค่ะ สามารถแอดไลน์ Seven Star Shop ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าโทรมาตอนนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปในเวลาทำการค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ เพจ Facebook หนูช่วยได้นะคะ แล้วก็ TikTok หนูช่วยได้ จะเป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพค่ะ อยากให้คุณหมอสรุปทิ้งท้ายนิดนึงเรื่องของการนอนไม่หลับอีกนิดนึง
อ่ะ การนอนไม่หลับนะคะสาเหตุค่อนข้างมีหลายสาเหตุแล้วก็หาสาเหตุของเราให้เจอแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำให้เกิดสาเหตุนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นหนักมากๆรู้สึกว่าตื่นมาอ่อนเพลียไม่สดชื่นเลยและเป็นติดต่อกันหลายวันเนี่ยควรจะปรึกษากับคุณหมอนะคะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมออุ้ยอ้ายมากเลยนะคะหลายเรื่องแล้วเราเดี๋ยวเราจะมีต่ออีกว่าเราจะมาให้ความรู้เรื่องอะไรติดตามกันในวันถัดไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ